สวัสดีในตอนค่ำๆค่ะ ของวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ทุกคน วันนี้ปิ่นคิดขึ้นได้อย่างหนึ่งค่ะ ปิ่นอยากจะทำคอนเทนต์บันทึกความทรงจำไว้ คอนเทนต์อะไรเอ่ย อิ่มจังตังอยู่ครบค่ะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าพี่สาวใจดีของปิ่นค่ะ พามาเลี้ยง พามาหม่ำแบบไม่อั้นไปเลย ปิ่นก็เลย ผุดคอนเซปต์ตรงนี้ขึ้นมาค่ะ อิ่มจังตังอยู่ครบ EP 1 เริ่มต้นที่ร้าน MK นั่นเองทุกคน เพราะว่าเรามีคุณแม่มาด้วย เราจะไปกินอะไรที่มัน hardcore ไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็เกือบจะ2 ทุ่มเลยค่ะ ก็เลยกินแบบเบาๆ แล้วปิ่นก็ถือโอกาสมาอัปเดตที่ MK ด้วยค่ะว่าตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วปิ่นลืมบอกทุกคนใช่ไหมว่าตอนนี้ค่ะ ปิ่นอยู่ MK สาขาโลตัส สามกองของจังหวัดภูเก็ตทุกคน นี่เขามีเมนูคุ้มเต็มโต๊ะได้เยอะลด 25% มีหลายขนาดหลายไซส์ด้วยค่ะ S M L แล้วก็ตัวนี้ไอศกรีมสับปะรดทุกคน โอ้โห น่าสนใจทุกคนดูดิ อู้ตายตายตายมะม่วงพุดดิ้งสาคูด้วยอ่ะ คนดูดูน้ำชามะนาว น่าสนใจ น่าสนใจทุกคน มีอะไรใหม่เยอะมากๆ ปิ่นไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ MK อ่ะ คลิปล่าสุดที่ปิ่นกิน MK ปิ่นจำได้แล้วเมื่อ2ปีที่แล้วไหมอ่ะ ย้อนความทรงจำไปเมื่อหลายสิบปีก่อนทุกคน MK นี่คือที่1เลยนะ แล้วก็ที่สุดของชาบูนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคือเหมือนกับมันมีชาบูผุดขึ้นมาเยอะมากๆทุกคน แต่ว่า MK เขาก็อยู่ได้นะ ด้วยความที่มันเป็นเอกลักษณ์ทุกคนเห็นไหม ชาแบบร้อนๆ แล้วก็น้ำซุปเขาปิ่นบอกไม่ถูกอะว่า MK มันมีเอกลักษณ์ยังไง แต่คือแบบยังไงก็คือไม่มีใครที่จะมาลบล้าง MK ได้นะ ในความคิดปิ่นนะคะ แล้วมาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งค่ะ เป็ดนั่นเองทุกคนเป็ด แล้วก็ข้าวสวยเปล่าๆ เดี๋ยวปิ่นจะเอามาทำข้าวต้มนะทุกคน แล้วก็หมี่หยกเริ่มเทิ่มเลยทุกคน จานใหญ่มากๆ เราสั่งมา2จานนะคิดดูดิ หมี่หยกนี่แบบสุดยอดของสุดยอดนะปิ่นชอบ ทุกคนดูซุปเขาหอมหอม หอมอย่างบอกไม่ถูกมันคือ MK จริงๆนะทุกคน นี่นี่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม น้ำจิ้มทุกคน มันจะต้องมีพริกมะนาว แล้วก็คะน้าทุกคน ปิ่นชอบ ชอบมาก ทุกคนดูดิ แค่นี้มันก็น่าจะแบบที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะทุกคน ปิ่นชอบจริงๆนะ MK เนี่ย ในเมื่อของโปรดที่มาทุกครั้งต้องสั่ง มันก็มีแค่นั้นอ่ะทุกคน ส่วนชาบูอ่ะ มันก็เหมือนกันทุกที่อ่ะ แต่ถ้ามา MK มันจะต้องมีเป็ด มีคะน้า อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างอื่นก็เนี่ยค่ะ นิดๆหน่อยๆ เพราะมันจะเกือบ 2 ทุ่มแล้วทุกคน เราจะกินหนักๆแบบ hardcore hardcore ไม่ได้ทุกคน เราจะต้องกินเบาๆ แล้วพี่สาวเน้นปลา กินอะไรหนักๆไม่ได้เลยทุกคน แค่เป็ดปิ่นก็อิ่มแล้วอ่ะ ดูดิ มันหอมรันจวนใจทุกคน สุดยอดของสุดยอดจริงๆค่ะ MK นี่ที่หนึ่งในใจปิ่น โอ้สุดๆสุดๆทุกคนมันหอม แล้วก็บรรยากาศครอบครัวด้วยอ่ะ มันอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกทุกคนดูดิดูดิ ฟินมากค่ะ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยนะทุกคน โอ้ยตายแล้วแล้วมาเจอแบบน้ำซุปร้อนๆแบบนี้นะ สวรรค์ชั้นยอดของปิ่นเลยทุกคนดูดิ มันหอมจริงๆค่ะ ไม่มีชาบูไหนที่มันจะมาสู้ MK ได้นะ มันต่างกันนะคะ แต่ยังไง MK ก็คือ MK อ่ะ มันก็คือแบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ เป็นยังไงคะทุกคนสำหรับคอนเทนต์ที่ปิ่นผุดขึ้นมาใหม่ก็คือ อิ่มจังตังอยู่ครบ สนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยพี่จีพี่สาวปิ่นนั่นเองทุกคนดูดิอุ้ยเป็นน้องเล็กนี่ช่างดีเหลือเกินทุกคนแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนเนี่ยเห็นไหมปิ่นอ่ะเป็นเทศบาลเอง ทุกคนเขาอิ่มหมดแล้วปิ่นทำหน้าที่เทศบาลกวาดเรียบเป็นยังไงอ่ะ MK ปิ่นชอบของปิ่นจริงๆนะ ถ้าสมมติว่า MK ผ่านมาเห็นว่าปิ่นกินเกลี้ยงขนาดนี้นะ จะให้ปิ่นไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็เอานะทุกคนโอเค เช็คบิลเช็คบิล 1,516 บาท ขอบคุณมากๆนะคะ พี่จีพี่สาวที่แสนดี บ๊ายบาย